มากันครบเซตเลยนะครับ บอยปกรณ์ มากกี้ราศี เป๊กเปรมณัช ใบเฟิร์น พัทริน และกิกดนัยครับ มาพูดคุยกันแบบสดๆนะครับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่สนุกสนาน ต่างคนก็ต่างปล่อยมุกแบบไม่มีใครยอมใครนะครับ ซึ่งน้องวันใหม่นะครับสองขวบแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจเฮียบอยอยู่ในสตูดิโอด้วย ส่วนประเด็นที่แฟนๆพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของบทบาทของละครในแต่ละคน ทั้งความกุ๊กกิ๊กน่ารักของเป็ดปุ๊กและนายไม้นะครับ รวมถึงฝั่งตัวร้ายอย่างใบเฟิร์นน้องเป๊กแล้วก็กิกด้วยนะครับ ไปไหนไปมาไหนตอนนี้ทั้งสามคนก็โดนทักเรื่องความร้ายไปในตัวนะครับ เหล่านักแสดงในสวนขวัญก็ยังร้องเพลงประกอบละครด้วยครับ Your Garden ในเวอร์ชั่นแบบนี้แหละครับ
ไม่เป็นไร แต่เพียงได้เห็นเธอ ยิ้มก็สุขใจ ไม่ต้องการอะไรมากมายแค่ได้รักเธอไปฝ่ายเดียวก็
วันนี้สนุกสนานมาก เพราะว่าเราไม่ไม่ได้เจอกันนาน จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราทิ้งเอาไว้ว่ายังโกรธไม้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องเพื่อนเข้ามากระทบอีก แล้วก็คุณพี่ก็หาเรื่องให้น้องอีกแล้วค่ะกำลังวางแผนทำอะไรสักอย่างอยู่ต้องรอติดตามนะคะ